ตอนตอนที่เราจะดูหน้าหน้าตาดีนะน่า น่าจะอยู่ไปถึงแปดสิบเก้าสิบตรงนี้ ถ้า มันอยู่ที่กำลังใจนะไอ้โรคพวกนี้
ที่กำลังใจ
โรคโรคมะเร็งอยู่ที่กำลังใจนะ ถ้าเราไม่ไม่ตำหนิตัวเอง ไม่ไม่โทษตัวเองมีพระรูปหนึ่งมาบวชกับพี่เป็นพระใหม่ แกเป็นโรคแพนิค เป็นแพนิค เวลาแม่เครียดโยมแม่ก็จะมาเล่าให้ลูกฟัง ลูกเป็นคนไม่ค่อยพูดเวลา เวลาที่ลูกฟังฟังโยมแม่ก็จะเครียดตามแม่ เพราะว่าลูกไม่รู้จะไปเอาออกทางไหน พอแกเก็บความเครียดไปทุกวันทุกวันแกเลยเป็นแพเป็นแพนิคแต่ว่าพอพอมามาบวชอันนี้สงบวชอยู่ได้พอมาบวชแล้วมันต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่การกินการนอน ห่มจีวร วัดปฏิบัติก็ต้องทำแบบใหม่ๆยิ่งเป็น สายกรรมฐานอย่างหลวงพี่ก็เป็นไปอยู่กับวัดหลวงปู่ก้านบ่อยๆเข้าก็ วัดปฏิบัติก็คล้ายๆวัดป่า แต่หลวงพี่ก็ฉันวันละมื้อแหละแต่ว่าหมู่คณะก็ฉันสองมื้อก็ไม่ว่ากันนี่ก็อันนี้ก็เตรียมมาฉันเพลนั่นเนี่ย ตอนเช้าก็ฉันนิดหน่อยพอมันไม่กัดไม่กัดกระเพาะ แล้วก็มาฉันเพล ไม่งั้นนี่เห็นมีหมู่คณะหลวงพ่อศรีนวลท่านเล่าให้ฟังท่าน เดี๋ยวก็ฉันเช้าเดี๋ยวก็ฉันเพลกระเพาะถามหา งานเข้าเลย เอาไปเอามาเสียเงินมากกว่าเดิมอีกต่างหากนะ แทนที่จะประหยัดเงินนะเพชรเลยเขาเนี่ย ฉะนั้นกรรมฐานในเมืองต้องต้องพลิกต้องพลิกแพลงให้ดีนะไม่งั้นเดี๋ยวก็เช้าเดี๋ยวก็เพลเดี๋ยวก็เช้าเพลเดี๋ยวก็งานเข้า มันมันไม่ตรงเวลาไงไม่ไม่เหมือนวัดป่า ครูบาอาจารย์ก็เลยฉันเจ็ดโมงแปดโมงก็ฉันตรงเวลา พอถึงเวลาเสร็จท่านมีหิวข้าวดิเคยไปหาหลวงปู่ทุยวัดด่านนิเวกนะพอถึงเวลาแปดโมงท่านฉันเลย เพราะว่าถ้าเลยเวลาท่านท่านท่านมีหิวข้าว
เอาเก้าอี้
ถูกอัธยาศัยกับอาหารเนี่ยอาหารการกินอาจารย์นัทเคยอยู่ด้วยกันแล้ว เดี๋ยวก็กบเดี๋ยวก็เขียดเดี๋ยวก็อ่อม ท่านเกิดที่สะพานควายนะไอเราเกิดที่หนองบัวลำพูคนละจังหวัดกัน อาหารอาหารเราเห็นโอ้ยมาแล้วอาหารแซ่บๆแต่ท่านเห็นโอ้มาอีกแล้วทุกวันเลย ใจห่อเหี่ยวเลย กินทุกวันเผ็ดๆด้วยแล้วก็ฟังอีสานไม่ค่อยจะรู้เรื่องหลวงปู่ก้านชอบพูดอีสาน พอดีได้รู้จักหลวงพ่อวิทยาเอ้าก็ไปอยู่นั่นแหละดีแล้ว มันจะพอถูกอัธยาศัยคุยภาษาไทย ช่วยภาษาไทย พูดภาษาไทยเหมือนกัน แต่ของเราอีสาน พูดกับหลวงปู่ก้านเขารู้เรื่องเพราะภาษาอีสานเหมือนกัน หลังๆมาท่านก็มาหัดภาษาอีสานนะ นี่แหละท่านขนาดท่านดีๆนะแต่ว่าไม่รักไม่รักษาใจตัวเองก็เลยเป็นโรคเครียด มีอะไรก็ตำหนิตัวเองโทษตัวเอง ซ้ำๆซากๆพวกนี้ชอบเสพพฤติกรรมเก่าๆเลย เวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นก็โทษแต่ตัวเอง แล้วก็เสพพฤติกรรมเก่าๆที่มันทำให้เครียดนะ บ่อยเข้าซ้ำซ้ำซากสิบปีจนถึงอายุสามสามเป็นโรคเครียดเลยเขานี่ ก็เลยพาไปหาหมอ แล้วก็รอดมา นี่แหละ ขนาดคนดีๆนะ คนดีๆถ้าใจป่วยนะ หรือถ้าใจเครียดนะ ถ้าใจเครียดหรือใจป่วยนะ มันก็ทำให้เป็นแบบนี้ได้ ทำให้เป็นแบบนี้ได้ ใช่ ทำให้เป็นแบบนี้ได้ เห็นไหมว่ามันไม่สำคัญที่ว่าร่างกายดีหรือไม่ดีนะ มันสำคัญที่ใจเราดีหรือเปล่า คันหรือตอนนี้คนหลายคนนะวัยรุ่นบ้างอะไรบ้างนะ เขาเป็นเขาเขาเป็นโรคเครียด เขาเป็นโรคเครียดกัน เป็นโรคเครียด พอเป็นโรคเครียดใจมันก็เป็นเป็นใจก็ป่วย แต่ร่างกายดีๆนะแต่ละคนพี่เจอ อยู่ที่วัดก็มีคนไปหาก็มีคนเป็นโรคเครียดเยอะ ร่างกายก็ดีๆเนี่ยเหมือนดีเหมือน ดี ดีเหมือนจอม พระที่มา อันนี้เล่าเล่าไปธรรมทาน ใช่ แต่ว่าพูดถึงว่าเห็นกับเห็นสองท่านป่วยแล้วร่างกายเป็นแบบนี้นะแต่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าขนาดคนดีๆนะ ครบสายสองประการนี้นะ ก็ยังใจพอใจเป็นป่วยแล้วตัวเองไม่เป็นไรนะสิงอยู่ในร่างกายดีๆนะมันก็ไม่ดีตาม บ้านงามๆถ้าใจไม่ไม่ดีนะ มันก็มันก็ไม่มีความหมายนะ ร่างกายดีๆเขาให้มาเขาอุตส่าห์ให้หูให้ตาให้แขนขาตับไตไส้พุงมาอย่างดีแต่ใจมันไม่ดีไงเจ้าของไม่ดี ก็เลยไม่ไม่ยินดีพอใจ ไม่ยินดีในพอใจในในใน ในใน ในร่างกายตัวเอง ใช่ พอพอไม่ยินดียินพอใจในในในร่างกายตัวเองก็เลย ทำร้ายตัวเองหลายคนเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นถ้าเราเห็นคนอื่นเขาไม่ป่วยไม่ไข้เราก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจว่าถ้าเราถ้าเราเป็นแบบนี้มันไม่สำคัญที่ว่าร่างกายดีหรือไม่ดี สำคัญที่ว่าใจเราดีมากกว่า ใช่อย่างหลวงปู่หลวงปู่ชอบอย่างเงี้ยนั่งรถเข็นเนี่ยนะหลวงปู่ชอบนะฐานสโมนะที่จังหวัดเลยนะ นั่งรถเข็นบั้นปลายชีวิต พูดพูดก็ไม่ค่อยได้ ท่านก็ท่านก็ประคับประคองใจท่านไม่ให้ไม่ให้ใจมันป่วย ร่างกายมันป่วยก็เหมือนอะไรมันพังก็ต้องซ่อมเป็นธรรมดา รถรถมันขับไปอะไรพังก็ล้อล้อพังก็เปลี่ยนล้อเบรกแตกก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเบรกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไตเลยไตพังก็เปลี่ยนไตตาพังก็เปลี่ยนตา หูหูพังก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนหูไม่รู้ สารพัดอย่างเปลี่ยนเลือดเลือดเก่าไม่เอาเลือดเก่าออกเอาเลือดใหม่เข้าเลย สารพัดอย่างนะทุกวันเนี่ยอะไรมันเปลี่ยนได้เขาเรียกว่าอะไร ที่เรามีทุกอย่างหูตาจมูกลิ้นกายเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราไปเวลาไปหาหมอครูบาอาจารย์เรียกว่าไปซ่อมอะไรนะข้อเสียนะ ซ่อมอะไรเพื่อจะมาใช้งานใหม่ ฉะนั้นครูบาอาจารย์ในหลายคนเนี่ย หลวงปู่ชอบก็ป่วยนั่งรถเข็นหลวงปู่แหวนก็ป่วยนั่งรถเข็น อาจารย์นาคพระอาจารย์หลวงพี่นะแต่ก่อนหลวงพี่อยู่กับท่านพระอาจารย์นาค ท่านก็ไปดูแลหลวงปู่แหวนสุจินโน นั่งตอนกลางวันก็มีหลวงปู่ มีครูบาอาจารย์ชุดหนึ่งกลางคืนก็มีครูบาอาจารย์ชุดหนึ่งมีหลวง มีหลวงหลวงพ่อนาคเป็นเป็นพระหัวหน้าอุปถากหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงพ่อนาคหลวงพ่อสมัย ที่อุดรธานี หลวงพ่อบุญจันทร์กิวดูยังมีชีวิตอยู่หลวงปู่บุญจันทร์กุดฉิม ยังมีชีวิตอยู่ ที่คนดูแลหลวงปู่หลวงปู่แหวนสุจินโนนะหลวงพ่อเปลี่ยนหลวงพ่อไพโรจน์ ไพโรจน์ที่ดอยปุยนะ มีหลายคนได้ดูแลหลวงปู่แหวนสุจินโน ท่านก็ป่วยท่านก็ไปไม่ไหวเดินไม่ได้แต่ใจท่านไม่ได้ป่วยตามนะท่านฝึกมา ก็เลยทำให้ได้ข้อคิดว่าโอ้ มันสำคัญที่ว่าใจเราป่วยหรือเปล่า มันไม่สำคัญที่ว่าร่างกายอะไรใช้ได้หรือไม่ได้นะสำคัญที่ว่าใจมันใช้ได้ก็แล้วกัน เพราะว่าใจมันจะไปเกิดใหม่ไง แต่ว่าถ้าเราไม่ฝึกไว้อย่างนี้นะไม่ฝึกฟังเทศน์ฟังธรรมไม่ฝึกสวดมนต์ไม่ถือฝึกทำสมาธิหรือดูเวทนาเอาไว้นะ เวลามันทรมานถึงที่สุดเลยนะ เวลามันมันเกิดเขาเรียกทุกขเวทนาเพราะเราไม่เคยฝึกดูเวทนามา ถ้าใครนั่งสมาธิเหมือนสมมติลุงจอมนั่งสมาธิไง เวลาเขานั่ง เขาจะนั่งถ้ามันจะมันจะปวดขนาดไหนก็อดทนเอา เพราะจะข้ามทุกข์ไปให้มันได้เขาเรียกข้ามทุกขเวทนาให้มันได้ ทำไมต้องข้ามทุกข์ด้วย มีวันหนึ่งพี่ไปหาหมออภินพนี่แหละ พอดีไปเจาะเลือด หลวงพี่เลยบอกว่า ถ้าจะเจาะเลือดหลวงพี่นะหลวงพี่ขอหมอผู้ชายได้ไหม คุณหมอบอกว่าวันนี้พยาบาลไม่มาทำงานเอางานเข้าละ ถ้างั้นเดี๋ยวหมอจัดการเองคุณตายแล้ว มีหมอใหญ่มาเจาะเลือดให้ไม่ใช่เรื่องข่าวดีนะครับ เพราะหมอเขาไม่ได้เจาะเลือดมานานแล้ว คนเจาะเลือดเก่งไม่ใช่หมอนะอย่าเข้าใจผิดนะ อันนั้นคือรักษาโรคแต่ไม่ใช่เจาะเลือด คนเจาะเลือดวัดความดันเบาหวานก็คือพยาบาล วันนั้นโอ้โหสงสัยจะทดสอบพระมหาไพรัช วันนั้นไม่มีพยาบาลมา นางนายพยาบาลก็ไม่มีแต่นางพยาบาลหลวงพี่บอกว่าไม่ได้ต้องเอาผู้ชาย ผู้ชายถ้าไม่มีจริงๆโรงพยาบาลก็ให้มีผู้หญิงใส่ถุงมือแล้วกันแต่ถ้าโรงพยาบาลนี่มีผู้ชายสักคนหนึ่งก็เอาผู้ชายแหละ แกก็เอาแทงเขานี่แทง ชึบโอ้ยโทษแทงผิดเออ เราก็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 ไม่ทำหน้าตาเดี๋ยวเสียสีพระเลย ครั้งที่สองก็แทงโอ้ยผิด ครั้งที่สามโอ้ยถ้าอย่างที่หนึ่งมันมันมันหาไม่เจอนะยังงูลอยน้ำโอ้เสร็จสี่ครั้งนะ โอ้เสร็จเลยคราวนี้ แต่ว่าด้วยความที่เราฝึกมา ตอนเวลาหลวงพี่นั่งสมาธิหรือสวดมนต์หลวงพี่จะชอบนั่งอยู่ท่าเดียว เพื่อจะดูเวทนา ดูเวทนาว่ามันปวดอยู่มันปวดอยู่ตรงไหน เราเราเราปวดอยู่ตรงไหน ส่วนมากถ้าคนนั่งสมาธินั่งท่าเดียวถ้าไม่ฝึกหัดก็จะเปลี่ยนท่าใช่ไหมแล้วเราจะไม่ได้อะไรนะครับทำอย่างนั้น ได้แค่ว่าปวดแล้วก็เปลี่ยน แต่ถ้าผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ ถ้าอยากจะรู้ความจริงของเวทนาก็ต้องนั่งทนต่อไป ต้องให้มันถึงที่สุดและที่สุดก่อนนะค่อยเปลี่ยนนะ ใช่ เคยหลวงพี่เคยนั่งที่วัดพาโยมปฏิบัติธรรม นั่งสองสามชั่วโมง นั่งท่าเดียวอย่างนี้แหละไม่ได้นั่งเข้าไม่ได้เข้าสมาธินะแต่ก็นั่งธรรมดาเลย ปวดมหาปวดเลยนะแต่ก็ทนเอา เพราะว่าอยากจะรู้ว่าเวทนามันอยู่ที่ไหนความปวดมันอยู่ที่แห่งหนตำบลใด อยากจะรู้ว่าใจมันปวดหรือว่ากายปวดหรือว่าถ้าว่าขาปวดปวดตรงไหนถ้าว่าแขนปวดตรงไหนถ้าว่าหลังปวดปวดตรงไหน ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันปวดที่ไหนนะเราต้องลงทุนนะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเวทนาทุกขเวทนาเนี่ยคำคำเดียวอยู่นะมันต้องลงทุนในการดู ในการรู้ในการเห็น เราก็นั่งไป นั่งไปนั่งไปเอาไปเอามาไอ้ของที่มันปวดตอนแรกมันก็ปวดอยู่ อยู่ ขามันก็ไล่มาเรื่อยมันมาหาหน้าขานี่แล้วก็มาหลังมันเปลี่ยนไปเรื่อยนะ ทำบ่อยๆเข้าจน จนเข้าจนมีความรู้ขึ้นมาใหม่ว่าโอ้ ถึงมันจะปวดอยู่ตรงไหนมันมันก็เปลี่ยนไปเรื่อย แล้วมันจะเปลี่ยนของมันไปเรื่อยมันจะไม่อยู่กับที่นะไอ้ความปวดอันนี้ มีแต่ใจเราต่างหากที่อยู่กับที่นะแต่ความปวดไม่เคยอยู่กับที่นะ แต่เราไม่เคยฝึกมันไงเราก็เลยเราเลยรู้สึกว่ามันจะปวดนานๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จริงๆมันไม่ใช่นะแต่จะรู้ได้ต้องต้องต้องลองฝึกดูนั่งอยู่ท่าเดียวนานๆ ถ้าว่านั่งดูทีวีท่านี้มันดีก็นั่งอยู่ท่าเดียวนั่นแหละอย่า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 ขยับนะนั่งไปนานสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะ ลองดูว่าแล้วทีนี้เวลามันเราไม่ถึงกับเพ่งนะหลวงพี่ก็ไม่ได้เพ่งมันแต่ว่าหลวงพี่นั่งไปเฉย พอมันปวดก็ กำหนดพุทโธบ้างนั่งฟังเทศน์บ้างแล้วแต่อุบายแต่ละคนนะไม่งั้นไม่งั้นหลวงพี่ก็พูดไปเลย ก็ปวดก็พยายามคือดูไม่ได้ทิ้งมันนะแต่ว่าไม่ได้เพ่งมัน แต่สักพักหนึ่งก็จะมาดูเอ๊ะมันปวดที่ไหนเอ๊ะมันเปลี่ยนไปอีกแล้ว ให้เรียนให้ ให้ใจมันได้เรียนรู้ต่างหากไม่ได้ไม่ได้เพื่ออะไรนะไม่ได้ทั้งทรมานนะแต่ให้ใจให้ได้เรียนรู้ว่าความปวดอยู่ที่ไหน หลวงพี่ฝึกบ่อยๆเข้าทำอยู่ประจำประจำ ไม่ไม่รู้ว่ามีอานิสงส์อะไรนะแต่ทำอยู่ประจำแต่รู้แต่รู้อยู่ตอนนี้ฝึกรู้อยู่ว่า โอ้ความปวดนี่มันมันมันโกหกเรานะปวดขาอ้าวโกหกเราอีกแล้วสักพักมันจะหายไป พอพอต้นพอหน้าแข้งเอามาหน้าขามาหน้าขามาข้างหลังมาข้างหลังมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ เลยเข้าใจอยู่กับตัวเองนะโอ้มันเป็นอย่างนี้เองนะ ทำบ่อยๆเข้าจนเป็นนิสัย ถ้าเวลาไปนั่งที่ไหน ถ้าสมมุติว่าเมื่อคืนนั่งพาเขาสวดมนต์นะ ถ้าโจรมาปล้นหรือใครมาฆ่าพี่คงจะตายเพราะมันไปไม่ได้ไงมันขาชา แล้วขาชาไม่คิดจะเปลี่ยนนะพ่อแซมเนาะก็ปล่อยให้มันชาไปมันอยากชา เพราะว่าใจเราเป็นผู้ดูรู้เห็นเฉยๆดูรู้เห็นว่าขาเป็นแบบนี้ปวดเป็นแบบนี้เฉยๆนะ เพราะเราฝึกมาอย่างนั้น ทีนี้เวลาตอนไปหาหมอคุณหมออภินพเนี่ย แกก็แทงสี่ครั้งนะ แล้วครั้งครั้งสุดท้ายแกก็ทะแยงมาแกบอกโอ้ไม่เจอไม่เจอพี่บอก แต่ว่าทันทีที่เราโดนแทงมันเจ็บปิ๊บแล้วมันรู้ขึ้นมาเลยไม่นานเดี๋ยวก็ผ่านไปว่างั้น มันรู้ขึ้นมาในใจนะ ก็เลยคิดว่ามันดีแบบนี้เองนะ โอ้นี่มันสมที่เราลงทุนมานั่งปวดแข้งปวดขางอเท้างอเท้า มันมันคุ้มค่ามากที่เราได้ฝึกมานะ เราเราก็เริ่มรู้เท่าทันมันบ้างยังดีก็ยังดีนะดีกว่าที่เราไม่รู้เท่าทันมันเลยนะ ไม่งั้นก็ร้องโอ้ยโอ้ยปวดโอ้ยทรมาน แสดงว่าเราไม่ได้ฝึกตอนนี้มีโอกาสได้ฝึกเราก็ฝึกเอาฝึกหัดเอา กำหนดพุทโธแล้วก็ดูความปวดไปด้วยถ้าไม่จริงๆจังเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนท่าดูเฉยๆเพื่อเพื่อจะได้เรียนรู้เวลาเมื่อวันหนึ่งถึงที่สุดเวลามันเจอทุกขเวทนาบีบคั้นนะ เวลาคนอย่างเคยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเจ็บปวดมากเลยอย่างแต่ก่อนอยู่วัดบึงพระลานชัยร้อยเอ็ด มีโยมมีโยมเขา เกิดอุบัติเหตุหน้าวัดพอเขาตายเสร็จแล้วเขาก็วนวิญญาณอยู่แถวหน้าวัดนะ มีมีมีครูบาอาจารย์เพื่อนเพื่อนเห็น มันทรมานไงเวลาที่มัน รถชนกันนะ ไม่เคยฝึกหัดไม่เคยดูเวทนามาก่อนเวลามันถึงที่สุดเราก็ทรมาน ไม่ดูว่าปวดอยู่ตรงไหนหรือว่าไม่ได้ดูว่า ปวดหนอมถ้าเขาฝึกหนอมานะไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าปวดอยู่ที่ไหนหรือปวดตรงไหนปวดแน่ไม่แน่ แต่ถ้ามันเข้าใจมันมันมันจะมีความรู้ขึ้นมาเองว่าโอ้เดี๋ยวไม่นานก็ผ่านไปมันจะเข้าใจที่นั่นเลยนะอันตามประสบการณ์ของพี่วิรัตนะมันจะเข้าใจอย่างนั้นเลยนะ แล้วไม่ไม่ต้องแต่งคำพูดต่างหากมันเป็นเองนะ <laughs> มันเป็นเองก็เลยได้อานิสงส์โอ้มันเป็นอย่างนี้เอง ฉันที่เราอยู่กับทุกข์อย่างนี้อยู่กับร่างกายอย่างนี้มีประโยชน์นะครับขอให้เราใช้ร่างกายที่มันยังพอใช้งานได้อยู่นะอะไรส่วนไหนดีก็ใช้งานไป คอพอใช้งานได้ก็ใช้ไปตาก็ใช้งานได้ก็ใช้ไป อะไรพอใช้งานได้เราก็ใช้งานมันไป มันเป็นประโยชน์มากครับ เพราะว่ามีแต่ใจเท่านั้นที่มันที่มันควบคุมได้ได้บ้างนะ แต่ว่าร่างกายนี้ มันควบคุมไม่ได้ เพราะว่าใจใจเรานี่แหละเป็นเจ้าของอันแท้จริงนะ ที่แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าจะสิงใครเหมือนไปอยู่กับหลวงปู่ก้านท่านบอกว่า แมวแมวหมาท่านมหาท่านชี้ให้เห็นเวลาเดินกับท่าน แมวหมานะแต่ก่อนมันเคยเป็นคนนะท่านมหาเหมือนกันแต่ว่าวิญญาณสิงแมวมันก็เลยเป็นแมว วิญญาณสิงหมาเป็นหมาวิญญาณสิงคนเป็นคนสิงพระเป็นพระ สิงผู้หญิงโยมจอมเป็นโยมจอมมันที สิงพ่อแซมก็เป็นพ่อแซมมันทีว่าอยู่ว่าจะสิงใครนะ อยู่ที่ว่าจะสิงอะไรกับใครนะ แต่ว่าให้เรารักษาใจอย่าให้มันป่วยตาม อย่าให้มันป่วยตาม ถ้าเรารักษาอยู่อย่างนี้แล้วใจเราจะมีความชุ่มเย็นในใจเรามันมันมันจะจะไม่ทรมานจนเกินไปเพราะเรารู้เท่าทันแล้ว มันจะไม่ทรมานเกินไปป่วยก็รักษาไปถึงเวลาก็กินยาเป็นกายภาคหาหมอฉีดจีโมไปหาหมอไปโน่นก็ว่าไป ตามหน้าที่เหมือนรถเราอยู่นะเวลาถึงเวลาก็ต้องซ่อมแหละ รอบเดือนรอบปีใช่ไหมครับรอบเดือนก็อาจจะเช็คซ่อมมันซ่อมนี้รอบปีอาจจะเช็คเช็คการใหญ่นะ เราก็เหมือนรถคันหนึ่งนี่แหละต้องซ่อมต้องเช็ค มันเป็นมานานแล้วแต่เราไม่ดูเฉย ไม่ดูไม่รู้ไม่เห็นเพราะเราปล่อยให้ผ่านเลยไป แต่ไม่สายหรอกตอนนี้เราก็ดูได้นะ เราดูได้นะ นั่นแหละให้เราดูไปเรื่อยเด้อ ทีนี้เราเราก็เราก็รักษาใจไปเรื่อย อย่าเป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานลูกหลานก็ทิ้งไว้ข้างหลัง ทรัพย์สมบัติก็ให้ลูกให้ลูกดูแลให้อย่าเป็นห่วงของพวกนี้มันเป็นของประจำโลก เพราะว่ามันอยู่กับเราแค่มีชีวิตถ้าไม่เชื่อก็ลองคุณวิชัยคุณเฉลียวอยู่วิทยา รัชกาลที่หนึ่งสองสามสี่ห้าสตีฟจ็อบส์คนหลายคนเขาก็มีสมบัติในโลกนี้เขาทิ้งไว้ในโลกนี้ ไม่มีใครเอาไปได้สักคนเลย มันเป็นปัจจัยอาศัยชั่วคราวเฉย แต่ถ้าเราห่วงหาอะไรอาวรณ์นะ เหมือนพระเนี่ย แต่ก่อนเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะพี่สาวถวายจีวรอย่างใหม่เลย ใหม่งามๆแบบนี้งามที่ถวายเหมือนหลวงพี่วันนี้โอ้ดีใจเลยไม่เคยได้จีวรงามขนาดนี้ปลื้มใจ กลางคืนมาตายกันหันนะ เอ้าไม่ตั้งท่าเลยเว้ย พอตายเสร็จจิตใจมันอยู่กับจีวรงามนะมันจะไม่พิจารณาพระพุทธเจ้าเลยสอนให้พิจารณาเวลากินเวลานอนเวลาเดินเวลาใช้ของ เพราะว่า มัน มันจะไม่เสพอารมณ์นั้นๆ ถ้ามันเสพมันคุ้นชินเราใจมันติดแน่นเลยนะ พอท่านตายปุ๊บ เอาไปเอามาก็เลยกลายเป็นเลนจับจีวรนี่เสร็จเลยเขาเนี่ย เวลาภิกษุองค์อื่นไปใช้ก็กัดมือพระนะ กัดมือพระนะ ไม่ไม่ปล่อยนะกัดแล้วไม่ปล่อยต่างหากนะ พระพุทธเจ้าบอกว่านั่นแหละเจ้าของตัวจริงท่านนะ พระที่เคยรักษาศีลแต่ว่าไม่ได้พิจารณาตอนที่พี่สาวถวายจีวรก็เลยเป็นเช่นนี้ไง เห็นไหมว่าโทษของการที่เราไม่รู้เท่าทันหรือไม่พิจารณาเป็นเช่นนี้นะทั้งหลาย ฉะนั้นสมบัติที่เรามีทุกอย่างทุกทั้งปวงนะบ้านช่องหอตอนนี้เรามีเวลาได้คิดพิจารณา ให้สอนตัวเองว่าเราอาศัยชั่วครั้งชั่วคราวเฉย บ้านเอ่ย รถเอ่ยเงินเอ่ยแม้แต่ลูกแม้แต่หลานแม้แต่สามีก็ดีก็อาศัยเขาอยู่ชั่วคราวเฉย ใช่แต่ว่าจะเอาเป็นของเราจริงๆจังไม่ได้ที่จริงจริงจังก็มีแต่ใจเรานี่แหละที่เราฝึกให้มันให้มันรู้เท่าทันได้ให้มันมีความสุขใจได้ให้มันเย็นใจได้ ให้มันไม่ทุกข์ไม่ร้อนได้ใจเรานะที่ฝึกได้ ถ้าฝึกใจดีแล้วนะก็เหมือนที่ท่านบอกเลยยามใดทำใจให้ผ่องแผ้วนะ เหมือนได้แก้วมณีมีราศียามใดทำใจให้ราคีเหมือนมณีแตกหมดลดราคา ตั้งใจรับพรนะ อุทิศส่วนกุศลให้กับปู่ย่าตายายนะ นอกจากปู่ย่าตายายญาติของเราก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรวิญญาณพระเนจรสัมภเวสี ทั้งหลายนะตอนมีชีวิตอยู่เขาก็เป็นพวกโฮมเลสขอทานนะมาขอเราบ้าง พวกศัตรูบ้างพวกไม่ชอบขี้หน้าเราบ้างแล้วก็อุทิศให้เขา เผื่อเขามาแกล้งเรานะ เราก็อุทิศให้เขาเผื่อเผื่อเขาจะอโหสิกรรมเขาตอนที่เราเราอุทิศบุญให้นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัมเมปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังบะลังอายัญจะโคทักขินาดินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาดีคารตังหิตายสะ ฐานะโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอายัมนิดัสสิโตเปตานะปูชาจกตาอุลาลามพลัญจะภิกขูนังมนุปรินัง ตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติสิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิดังพลัง เอตัสมิงลัตนาตยสมิงสัมปัสสานาเจตโสภวตุสาพมังคลังลาคันตุสาพเดวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเต เดี๋ยวโยมจอมพาพาไหว้พระพระนะไหว้พระหน่อย ไหว้พระสวดมนต์นะ อ่ะอิติปิโสก็อะไรนะให้ให้ให้คนได้ยินเสียง
ย่ามอมย่ามอม
อ้าว
ทุกวันอยู่แล้ว
อ้าวอ้าวพร้อมก่อนนะอ้าวอ้าวอ่ะเริ่มเริ่มอรหังก่อน อรหังสัมมาสัม พุทธังภควันตังอภิวาเดมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิอ้าวก่อนที่สวดอิติปิโสนะว่าตามหลวงพี่นะเรานึกถึงหน้าหลวงปู่ก้านนะนึกถึงนึกถึงหน้าท่านแล้วก็สวดคาถาหลวงปู่ก้านนะ นะมะพะทะยะ นะมะพะทะ นะมะอะอุ นะมันตันตะติโต นะโมโตตะตันติ นะมันตันตติ นะชาลีติ จิเจรุนิ ทุสะนะโส อิสวาสุ สุสวาอิ เตชะสุเน มะภู จะนาวิเว นะมะอัจฉะ อุลังอังคุ มุนะ อุอะ ยุยะ นะมะสัจเจ นะเมสัจจะ วะพะนะโมโหตุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา มิอุมิ พุทธเมตัง จิตตังมะมะ พุทธพุทธา นุภาเวนะ ธัมมะเมตัง จิตตังมะมะ ธัมมะธัมมานุภาเวนะ สังฆเมตัง จิตตังมะมะ สังฆสังฆา นุภาเวนะ โอมปูปู ทะลุปัญญา พุทธรูปะปะ เอหิมะมะ โอมปูปู ทะลุปัญญา พุทธรูปะปะ เอหิมะมะ โอมปูปู ทะลุปัญญา พุทธรูปะปะ เอหิมะมะ พุทธานุภาพ ธัมมานุภาพ สังฆานุภาพ นะเมตตา โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู อ่าสวดพร้อมกันนะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัต เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆยะดิดังจัตตาริปุริสายุคานิอาถวาปุริสปุคลา สาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชรีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติเอาอีกสองรอบนะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโน โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง โทภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะดิดังจัตตาริปุริสายุคานิอาถวปุริสปุคลาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย ชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา มนุสสานังบุตโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโม ทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวดิตาโพวินโยหิติ ปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน วากสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอาถวปุริสปุคลา สาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย จลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ